Shut up. 넌 아직 나를 몰라. 얼마나 잘 나가는지.
นอกเหนือจากการรักษาน่านน้ำไทย หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเลของทหารเรือลูกประดู่ทุกๆท่านแล้ว แล้วก็ยังมีหน้าที่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ให้พี่น้องประชาชนได้รับข่าวสารข้อมูลต่างๆ อย่างรวดเร็วในโลกยุค globalization หรือว่ายุคโลกาภิวัตน์แบบนี้นะครับ วันนี้เป็นเกียรติมากๆครับกับงานครบรอบ ห้าสิบ ปีสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสามภูเก็ตเราได้รับเกียรติจากนาวาเอกภุชงค์รอดนิกรท่านผู้อำนวยการสถานีสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสามภูเก็ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คงจะต้องเรียนถามเลยครับ วันนี้ที่เรียนเชิญท่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องกิจกรรมครบรอบ ห้าสิบ ปีสทรสามภูเก็ต ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเรียนถามท่านก่อนเลยว่า ประวัติของสทรสามข่าวว่านี่คือสถานีวิทยุแห่งแรกในภูเก็ตด้วย
ครับ <coughs> ขออนุญาตเรียนให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับทราบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสามภูเก็ตเนี่ยนะครับหรือเรารู้จักในนามของสทรสามภูเก็ตนะครับ
ครับผม ครับ
ถือว่าเป็นสถานีวิทยุแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต
ครับ
นะครับเพราะว่ามีประวัติความเป็นมาว่าปีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสองนะครับท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านได้เดินทางมาตรวจพื้นที่ที่ในพื้นที่ภาคใต้
ครับ ครับ
ประชาชนในพื้นที่ก็เลยมีการร้องเรียนท่านว่า
ครับ
ไม่สามารถรับฟังสถานีการกระจายเสียงของสถานีที่กรุงเทพได้ ท่านก็เลยมีความคิดว่าน่าจะมีการจัดตั้งสถานีวิทยุประจำท้องถิ่นหรือประจำพื้นที่ขึ้น
อ๋อ ครับ
ท่านจึงมอบให้กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์ไปดำเนินการจัดสถานีประจำพื้นที่ท้องถิ่นขึ้น
ครับ
ในส่วนของของกองทัพเรือเองก็ได้เห็นว่าพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
ครับ ครับ
ในการที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนพี่น้องได้รับทราบ
ครับ
เพราะนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก
ครับ
เราก็เลยเริ่มมีการสำรวจพื้นที่เรื่องอะไรต่างๆและก็ได้เห็นว่าได้รับความกรุณานะครับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียง
ครับ ครับ
ก็เลยมอบพื้นที่บริเวณสทรสามแห่งนี้ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุนะครับประมาณ
ครับ ครับ
สามสิบ ไร่
ครับ
ให้กับทาง กองทัพเรือดำเนินกิจการกระจายเสียง
ครับ ครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม เป็นหลัก
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็มีการพัฒนากันมาเรื่อยๆ
ครับ
สถานีสทรสามเนี่ยเริ่มดำเนินการกระจายเสียงครั้งแรกนะครับโดยท่านพลเรือเอกสวัสดิ์ภูติอนันต์อดีตผู้บัญชาการทหารเรือนะครับเดินทางมาเปิดสถานีแห่งแรกเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เพราะนั้นถ้าจะถือว่าต้นปีหน้าเนี่ยครบรอบ
โอ้ ฮะ
ห้าสิบ ปีพอดีของสทรสามภูเก็ตนะครับ
ห้าสิบปี ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆของ
ครับ
สทรสามภูเก็ตซึ่งเป็นสื่อในเรื่องการประชาสัมพันธ์หรือแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความมั่นคงทางทะเล การพยากรณ์อากาศรวมทั้งกิจการต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็เฝ้าฟังอยู่ว่าประชาชนเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์อากาศ เพราะว่าพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับการประกอบกิจกรรมทางทะเล
ครับ ค่อนข้างแปรปรวนด้วยในเรื่องของคลื่นลมนะครับช่วงมรสุมแบบนี้นี่ยิ่งต้องมีข่าวพยากรณ์อากาศทุกต้นชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับครับผม ครับผม
ค่ะ ทีนี้หนูถามนิดนึงค่ะ พูดถึงเรื่องของตัวงานเลยก็แล้วกันนะคะงานครบรอบ
ครับผม
ห้าสิบ ปีของสทรสามครั้งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงที่ไหนคะ
ครับผม เออเราจะจัดงานกันวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
อ๋อ
ในช่วงเวลา สิบเจ็ดสามสิบ ก็คือห้าโมงห้าโมงครึ่งนะ
ครับห้าห้าโมงครึ่ง
ค่ะ
ครับ จนไปถึงประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับก็จะมีการแสดงของวงดุริยางค์ทหารเรือ
ค่ะ
ข่าวว่ามาเต็ม
ค่ะ
นะครับ
วงเลย
ก็มาเต็มวงก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพลเรือโทธราธรกจิตสุวรรณ
ครับ
ท่านผู้
ค่ะ
ฮะฮะ
บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม ท่านก็มอบให้จัดดุริยางค์จากกองดุริยางค์ฐานทัพเรือพังงาเดินทางมาบรรเลง
ฮะ
ซึ่งที่ผ่านมานั้นดุริยางค์ของเราก็จะไปบรรเลงในงานพิธีต่างๆนะครับ สนับสนุนในงานต่างๆให้กับทางจังหวัด
อืม อ๋อ อยู่แล้ว
หรือว่า
ครับ
อ๋อ
หน่วยงานข้างเคียงอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงของ พี เค Show ก็จะมีการแสดงมายากล การแสดงตลกเรื่องต่างๆเนี่ยให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมกับเรา
ค่ะ
ให้มีความสุข
เนี่ยได้รับชมก่อนนะครับ
ฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงหน้าม่าน จำอวดหน้าม่าน
ค่ะ
โดย
อืม
คุณโย่งเชิญยิ้มนะครับ แล้วก็คุณน้านงน้าพวงเรื่องต่างๆซึ่ง
ค่ะ อ๋
ครับ
ทุกคนก็คงเคยได้รับฟังได้รับชมมาแล้วทางทีวีนะครับ
อ ค่ะ
ครับ
ก็เป็น
ค่ะ
ครับ
กิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นในวันนั้นครับ
ที่ไหนคะ
ครับ
ที่หอประชุมราชภัฏจังหวัดมหาวิทยาลัยภูเก็ตครับ
อ๋อ มหาวิทยาลัยใช่ไหมคะอ๋อ
นั่นเองคราวนี้เนี่ยก็มาถึงว่า
ครับผม
ค่ะ
น้านงน้าพวงรวมถึงน้าโยงนี่ก็ถือว่าเป็นมือโปรในเรื่องของการแสดงหน้าม่านอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
เรื่องของเอกลักษณ์ของไทย
ถูกต้อง
ครับผม
ซึ่งก็เข้ากับเรื่องของสทรสามภูเก็ตนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งสิ่งอย่างที่จะต้องถามว่าแล้วการจัด เรียกว่าการแสดงครั้งนี้
ครับผม
คอนเสิร์ตจากดุริยางค์ทหารเรือครั้งนี้แล้วก็
ครับ
พี เค Show ครั้งนี้เนี่ย
ครับ
เราจะมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มาดูวัตถุประสงค์ว่าใน ก็จากพี่น้องที่เป็นข้าราชการในสทรเอง หรือผู้ประกอบการเรื่องต่างๆเลย
ฮะ ครับ
ก็แล้วแต่เนี่ยครับก็มีความเห็นว่าเราควรที่จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีที่จะเกิดขึ้นนี้เราควรจะทำอะไรกันดีขึ้น เราก็มาดูวัตถุประสงค์แล้วก็ดูว่าสิ่งที่เป็น วัตถุยึดเหนี่ยวจิตใจของข้าราชการทหารเรือหรือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันนั้น
ฮะ
คือตัวองค์ พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์พระเจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยของเราเนี่ยเ
ค่ะ
ฮะฮะ
ป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็
ค่ะ
ครับ
คิดว่าเราน่าจะ สร้าง พระพระอนุสาวรีย์ของท่าน
ครับ
ค่ะ
ไว้ในที่สทรสามอันนี้ก็ได้รับความกรุณาจาก
ครับ
ทางศาล
ครับ
ศาลเสด็จเตี่ยที่สะพานหินนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ได้มอบพระอนุสาวรีย์มาให้กับเราเรียบร้อยและ
อืม
ครับครับ
ขนาดความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร
พระรูปนะครับ
พระรูป
อ่า
ทรงพระองค์ทรงยศเต็ม
ฮะ
ค่ะ
เต็มเต็มเต็มพระยศของพระท่านพระองค์ท่านนะครับใน
ฮะฮะ
ค่ะ
ส่วนของเราเนี่ยเราก็คิดว่าในเมื่อเรา
สูงเท่าไหร่แล้วนะครับท่าน
ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ
อ
อู้
ครับผืม
ม
ขนาดสูงทีเดียวเหมือน
ขนาด
เหมือน
เหมือนเท่า
สูงครับ
คนทั่ว
องค์จริงเลยนะฮะ
ครับผม
ใช่ๆ ทั่วไป
ฮะ
อันนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะมาสร้างฐานพระอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน
อ่าฮะ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็เห็นดีด้วยเราก็คิดว่าเราจะนำเงินรายได้เนี่ยครับมาสร้างฐานพระอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านเพื่อให้ประดิษฐานคู่กับสทรสามภูเก็ตรวมทั้ง
ค่ะ
ครับ
ประชาชนที่ผ่านไปมาเนี่ยครับอาจจะได้ไปสักการะ
สักการะนะฮะ
หรือ เพื่อชื่นชมบารมีของพระองค์ท่านนะครับ
มันไม่ยิงปืนกันป้องปังเลย
ค่ะ
อ๋อคงคงไม่มีหรอกครับ
<laughs> จุดประทัดอะไรอย่างนี้มีไหมครับเดี๋ยว
ก็ก็คงจะมี
แล้วยิงบอกล่วงหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบาง
บ้างอะไรครับ
ใช่ไหม
คนเข้ามาบนไง
อา
เข้า
ครับ
ว่า
มาบนในสทรสามแล้วก็แบบว่า
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวลูกจะมายิงปืนถวาย
อันนี้คง
หรือว่า
อ๋อ
คง
ลูกจะมาจุดประทัดถวาย
อันนี้คงไม่ได้หรอกมั้ง
อันนี้เราก็จะเป็นข้อกำหนดว่า
<laughs>
อันนั้นขอขอเชิญด้านใน
ควรถ้าประทะ ครับ
ขอเชิญตรงสะพานหิน
ด้านใน
เออ
ได้ครับ
เอาตรงนั้นได้อยู่
นะ ๆ ตรง
นะครับ
นะฮะ
นั้นได้อยู่ ตรงนั้นได้อยู่
และอีกอันหนึ่งเราคิดว่าเราน่าจะมีเมื่อทุกคนให้ความร่วมมือกับเราเป็นค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ฮะฮะ
เราก็น่าจะมีจิตกุศลที่ว่าจะทำอะไรเพื่อสาธารณชน
อ่าฮะ
สาธารณะออกไปเราก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนให้กับนักเรียนที่ยากจน
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ ยังขาดทุนการศึกษา
ขาดแคลนทุนทรัพย์นะฮะ
ตางๆเนี่ยครับอีกประมาณห้าสิบทุนนะ
อื่ ม
ฮะ
ครับในวันนั้นนะครับรวมทั้งรายได้ที่เหลือบางส่วนเนี่ยเราก็คงจะมาบูรณะดูแลพื้นที่สทรสามภูเก็ต
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งเป็นสวัสดิการให้กับข้าราชการของเราครับ
อื
ครับ
ในพื้นที่ต่อไปนะครับ
ม คือวันงานเนี่ยมีวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด
ใช
ถูกต้อง
ที่จะถึงนี้ก็คือวันศุกร์นี้ใช่ไหม
่
ถูกต้องครับ
คะแต่ดูเหมือนว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นกับการครบรอบ ห้าสิบ ปีของสทรสามเนี่ยมี มีมากกว่านั้นด้วย ก่อนหน้านี้มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ที่กิจกรรมที่ผ่านมาในเรื่องของการดำเนินการเราก็ทำควบคู่กับไปกับทัพเรือภาคที่สามนะครับ
อ๋อ
ครับ
ในเรื่องของการ
ค่ะ
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทางสาธารณะต่างๆนะครับเช่นการเก็บขยะการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลการเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับกองทัพเรือรวมทั้งหน่วยงานต่างๆนะครับในเรื่องกิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศลนะครับในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อยากรู้เรื่องบัตรค่ะ บัตรขายหมดหรือยังคะ
ยังได้อยู่ไหมฮะ
ผมได้สอบถาม ผู้ไปดำเนินการในเรื่องต่างๆนะครับก็ได้ตอบรับจากประชาชนในพื้นที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าเห็นวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าเราจะทำเพื่ออะไร
ค่ะ
ฐานพระอนุสาวรีย์ด้วยนะฮะ
ผมขออนุญาตนำเรียนชี้แจงให้กับพี่น้องหรือประชาชนที่ฟังรายการ ชมรายการแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ฮะฮะ
ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านได้บริจาคหรือมีจิตกุศลให้กับพวกให้กับทางสทรสามในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
การดำเนินการต่างๆนี้ก็คงจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตนี้ครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการไปจำหน่ายบัตรนะครับผมจะมีทั้งบัตรนำในบัตรนำนั้นจะมีลายเซ็นของผมเป็นได้ลายมือเซ็นของผมโดยตรงผมได้บอกกับทางสทรสามประชาสัมพันธ์ว่าถ้าหากมีใครไปแอบอ้างหรือว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยครับขอให้แจ้งให้เราได้ทราบการไปจำหน่ายบัตรนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครไปบังคับขู่เข็นหรืออะไรต่างๆนั้นเราไม่มีจิตที่จะไปบังคับขู่เข็นอยู่แล้วครับก็ขอ
ฮะฮะ
อ๋อ
ให้เป็นไปตามจิตที่ท่านจะบริจาคให้กับเรา
ค่ะ ค่ะ
บัตรหนึ่งใบเนี่ยราคา หนึ่งพัน บาทแต่ทุกท่านนี่ก็สามารถเข้าชมได้สองท่านนะครับ
อ๋อตอนต่อ
ฮะ
หนึ่ง ใบ
ต่อหนึ่งใบครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับผม
อ๋อนั่นเอง มีได้ ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้มีแอบอ้างด้วย
ครับ
ใช่ไหม
มี
ผม
คะ
ฮะมีบ้างก็
เราเรา
มี
มีแบบไม่ได้ขายบัตรแต่ว่าไปเรี่ยไร
มีประมาณไหนยังไงมาคะ
คืออย่างนี้
โอ้
อะไรแบบนี้
ครับคือก็ต้องขอบคุณทางคุณแมนนะครับที่
ค่ะ แจ้งมา
ที่แจ้ง
<laughs>
หรือคุณแมนใช่ไหม
เราไปนะครับเราดู
ผมแจ้งไปที่เจ้า
คุณ คุณแมนไปเรี่ยไร
ใช
หน้าที่ไม่
เองหรือยังไงคะ
่
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อเหรอ
ใช่ มีคนโทรเข้ามาในรายการ
ครับ
อา
ครับ
แล้วก็มาแจ้งใช่ไหม
ผมก็เลยผมก็เลยสอบถามไปว่าเอ๊ะ
อ๋อ
นอกจากขายบัตรแล้วมีไปขอรับบริจาคหรือเปล่า
อ๋อแล้วทีนี้ปรากฏ
ครับ
ก็ต้องถาม
ว่า
แต่ก็ทางเราไปตรวจสอบแล้วก็มีการแอบอ้างเราก็บอกว่าไม่ต้องบริจาคเพราะว่าเราเนี่
ท่านฮะ
ค่ะ
ยไม่มีการไปเล่เรี่ยไรเงินบริจาคตามที่ต่างๆไม่ได้รับเงิน
ไม่ได้รับเงินบริจาคแน่นอน
คนเราก็อาศัยช่องว่างนะครับ
บริจาคแน่นอน ครับ
ค่ะ
อาศัยช่องว่างของความดีเนี่ยก็
ครับ
เออ
แทรกแซงความชั่วร้ายเข้ามาบ้าง
ครับ แต่ว่าผมก็ให้ทางสทรสามเราเนี่ยประชาสัมพันธ์อย่างต่อ
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
เนื่องก็มีประชาชนเนี่ยครับที่หวังดีกับเราแล้วก็แจ้ง
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เบาะแสมาให้กับเรา
ฮะฮะฮะ
เราก็ประสานกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำรวจหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับบอกว่าเราทำกิจกรรมครั้งนี้เราไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะไปเรียรายประชาชนเรา
ฮะฮะ
ค่ะ
จำหน่ายบัตรหากเขาไม่มี
ค่ะ
ไม่ต้องการที่จะซื้อเลยเราก็ไม่ไม่ไม่ได้นั่นเราเป็นไปตามจิตกุศลมากกว่าแต่ว่าที่ผ่านมานั้นก็ได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนค่อนข้างดีนะครับเพราะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ว่าการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ตามที่ผมนำเรียนแล้วว่ามีจุดมุ่งหมายเพื่อ
ค่ะ
ฮะ
เราทำบุญล่ะ
สร้างสิ่งซึ่งเป็นมงคล
ค่ะ
ในพื้นที่แล้วก็เป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของสถานีวิทยุแห่งแรกในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะ
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
ครับเราก็คิดว่าประชาชนก็คงเข้าใจเพราะที่ผ่านมานั้นบทบาทของกองทัพเรือ
ฮะ
ในภาพรวมนะครับเราก็มิได้มีประโยชน์แอบแฝงอะไรอยู่แล้วนะครับ
ครับมันคิดว่าคุ้มค่าเหลือเกินครับเพราะว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งดุริยางค์ทหารเรือ
ค่ะ
ครับผม
มีทั้ง พี เค โชว์โชว์ต่างๆแล้วก็มีทั้งน้าม่านนะครับนโยกนพวงนนงใช้เวลาทั้งหมดประมาณกี่ชั่วโมงได้ครับ
ครับผม ครับผม ก็เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สิบเจ็ดสามสิบ นะครับ
ครับ
ก็ไปเลิกเอาอีกทีหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับก็ประมาณตั้งสามสี่สาม
โอ้โหสามชั่วโมงครึ่ง
อื้อ
สามชั่วโมงครึ่งนะครับ
คุ้มค่าเหลือเกิน
ฮือ
ครับผม
เขามาแบบชุดใหญ่เลย
นั่ง เอานั่งกันจนแบบว่าหิวข้าวล่ะ
ครับ อ๋อ
<laughs> เหรอ
ขออนุญาตนำเรียนครับว่าก่อนการแสดงนี้เราก็จะมีการจัดอาหารเป็นบูธนะครับเป็นซุ้มให้กับ
อ้าวถามถึงเรื่องข้าวอาหารด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้ในบัตรเนี่ยครับทุกคนจะได้รับประทานอาหารก่อนเข้าเป็น
อ๋อ
อ๋อ
อาหารว่าง
อ่
คือหนึ่งใบเนี่ยนะคะ
อ่า
คือ หนึ่ง
า
ใบที่หนูซื้อมาเนี่ยนะที่หนูได้มาเหมือนกันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
<laughs>
<laughs> หนึ่ง ใบเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปได้
ครับ
สองท่านใช่ไหมคะแล้วมีอะไรจาก
ไปได้สองท่าน
หนึ่ง ใบนี้บ้างคะ
เราก็จะมีอาหารนะครับที่ที่แบบให้กับคนก่อนเข้าไปชมใช่ครับเป็นซุ้มอยู่ด้าน
ภายในงานเลยใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋
หน้า
ค่ะ แล้วแต่เลือก อ๋
ได้ครับ
อเห็นไหมเขามองการไกลว่างาน
อ เออ
ครับ
ให้เราได้อยู่ท้องอยู่
นี้ได้สนุกยาวๆแล้ว
ครับผม
นานไงอยู่นาน
อาถามต่ออีกนิดนึงครับท่าน
ครับ
ว่า
ว่า
ผม
ครั้งนี้เนี่ยบัตรหมดหรือยัง เอาชัดๆเลย
คือที่ ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับการตอบรับจากประชาชน
ฮะ
ก็ค่อนข้างดีครับอาจจะเหลือบ้างนิดนิดเล็กน้อยนะครับ
ถ้ามีคนอยากได้บัตร
ก็สามารถติดต่อประสานไปที่สทรสามภูเก็ต
สายตรงเลยใช่ไหมคะ
นะครับ หรือว่าคุณแมนก็ได้นะครับ
ศูนย์เจ็ดหก ได้ฮะ ศูนย์เจ็ดหก สองหนึ่งสอง แปดแปดสามครับ
โอ้โหแม่นมาก
นะครับ
ไปที่สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสามภูเก็ต
นะคะ
สองหนึ่งสอง
อ่ะ
แปดแปดสาม โทรไม่ติดโทรหาแมนครับ เช้าถึงเที่ยง สองหนึ่งสอง
ครับ
แปดแปดสี่
ครับผม
อืม
อยู่ห้องใกล้ๆกัน
อยู่
ครับ
พอโทรมาหาแมนปุ๊บมันก็จะบอกว่าสักครู่นะครับ โทรไป สองหนึ่งสอง แปดแปดสาม
<laughs> แล้วจะโทรมาทำไม
นั่นเอง
อ่ะเดี๋ยวให
ครับผ้ม
ซี จี ขึ้นนะสองเบอร์อะไรนะ อีกรอบสิ
สองหนึ่งสอง แปดแปดสาม ซี จีขึ้นให้หน่อยนะครับ
อ่ะ นะคะ ติดต่อได้เลยบัตรยังคงหลงเหลืออยู่ใช่ไหมคะท่าน
นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
คะ อ๋อยังมีพอสมควร
มีข่าวเหมือนกันว่า
ว่า
มีคนเอาบัตรมาให้มันดูว่าอันนี้เป็นของจริงหรือเปล่า
มีจริงกับปลอมไหม
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีบัตรหลอกเยอะ
หรอ
มันจะมีบัตรมาขายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหลอกกัน
ครับ
อ๋อ
ก็เอามาให้มันดูแล้วมันก็เห็นมีหนังสือของสทรด้วย
มีราคาเดียวใช่ไหมคะท่านคะ
เป็นมีหนังสือมีตา
คือคือคือ
แบบเป็นเอกสาร
เหรอ
คืออย่างนี้ครับถ้าว่าถ้าเป็นเป็นหนังสือนะครับแต่
ยืนยันว่ามีหนังสือนำไป
ค่ะ
ว่าไม่ได้เป็นลายเซ็นของผม
อ่า
ถ้าเป็นถ่ายเอกสารอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แสดงว่าเป็นของปลอมเพราะว่าหนังสือ๋เนี่ยผมเซ็นไปหมดนะครับเป็น
อ อ
อ่า
ลายเซ็นด้วยปากกาด้วยลายมือของ
อ๋
อ๋อ
ผมเอง
อ
นะครับ
อ๋อถ้ามาแบบดำหมดเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
อ๋อ มีบัตรมาไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อ มีบัตรพกมาบ้างไหมคะ เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวขอโชว์อนุญาตบัตร
มีมีบัตรมาไหมฮะ
สักครู่นะ เดี๋ยวเราให้ดูบัตรด้วย
เออเออเออ
นะบัตร
ครับ
เออเออ
ท่านราคาเดียวเลยใช่ไหมคะ
ราคาเดียวครับ
ไม่มีแบบห้าร้อยไม่มีลดลงอะไรอย่างนี้ไม่ตามลำดับนะคะอ่า
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับผม
เพราะฉะนั้นหลายหลายคนเผื่อ เผื่อนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าคนที่เขาเอาบัตรมาให้ผมดูเนี่ย
ว่า
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าบัตรเนี้ย
อ่า
โอ๊ยตายละ
ทำไม บัตรนี้ทำไม
เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะขอเดินเดินเข้ามาเลยครับคุณอ่า
ค่ะ คุณเจ้าหน้าที่
ใจสนมของเรานะครับ
<laughs> ฉันก็เรียกไม่ถูก
อันนี้เป็นอ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ๋อ
บัตรเป็นอย่างนี้เลย
ถูกต้องไหมคะคุณ บอกถึงวัตถุประสงค์วันของงานเสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่ครับ ครับผม
ใช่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 
นะ ตัวใหญ่เนี่ยแหละ บัตรนี้แหละ
แล้วก็คนที่เขาบอกผมบอกว่าเนี่ย
เออ
คนที่เอามาขายเนี่ยเขาบอกว่า บัตรเนี้ยไปดูสามสี่คนก็ได้
อืม
ใช่ จริงเลยเป๊ะเลย หนูก็โดนอย่างนี้ หนูก็บอกว่าก็ถามไง คืออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนูมา
ระวังนะครับ
ครับผม
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องต้องระมัดระวังต้องต้องเตรียม
ครับผม
มีประเด็น
อะไรต้องเตรียมประเด็นนี้เอาไว้นะ
หนูสงสัยนิดนึงค่ะท่านขา
ครับ
ตัวตรงนี้คืออะไรคะ
ครับผม หมายเลขกำกับอะครับ
หมายเลขกำกับของเล่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเราหนูเดากับทีมงานหนูได้มาใช่ไหม ของหนูเลขห้า
ครับ
หนูก็เลยเหมาว่าสงสัยจะได้ไปห้าคน
ไม่ใช่อันนี้มั่วนะ
เอาจริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนูถามคนที่มาขายหนูเหมือนกัน
อันอันนี้เป็นความความอ่าชัดเจนนะฮะเราจะได้คุยกันเราจะได้คุยกัน
ความชัดเจนไงเออคนมาขายหนูหนูก็บอกว่า เออเอาหนูพี่
จะบ้าเหรอนี่สิบสามสิบสามคนเหรอจะบ้า
ก็หนูห้า ทีมงานหนูโดนห้า ห้าหมดเลยไง หนูก็เลยอ๋อสงสัยแสดงว่ากำกับว่าห้าคน
มันเป็นเล่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออสรุปแล้วคือสองคน
สองคนแต่ต้องเตรียมนะครับเพราะว่าบางคนที่เขาซื้อบัตรไปเนี่ย
อืม เขารับข้อมูลไม่ตรง
เขารับข้อมูลมาว่า
เออ
เข้าได้ สามสี่คนก็
ครับ
อ่า
เข้าได้
ใช
ครับ
่
เขาถามผมแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่
ครับ
อ่า
อาจจะเป็นประเด็นละ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรามาฮะหลังสถานีนะ <laughs> ช่วยไปบอกเขาหน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> หลังสถานีเราครับ
ใช่ อ่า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 
ผมแอบไปกินข้าวมันไก่อยู่นะครับ
เอาคุณเหรอคุณเพื่อนดิฉันใช่ไหมเหรอเหรอ
เอ๋นะครับ
เดี๋ยวก็พายกกันไปทั้งบ้านหรอกนะ
อ่า อ่า ระวังระวังนะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเขาไปถึงหน้างานแล้วเขาจะเศร้าใจกลับมา
เออ เขาจะเสียความรู้สึกได้
ครับ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ต้องฝากฝากนิดนึงนะฮะ
นั่นเองเราต้องฝากประชาสัมพันธ์เขานะ
ครับ
เรายังมีเวลาอยู่
ใช่ใช่
ครับผม
อ่า
ไปได้ที่สทรสาม
หนึ่งใบสองท่าน
ใช่ครับ
สองคนนะ
ครับผม
นะหนึ่งใบสองท่านนะ
อันนี้เขาเตรียมไปทั้งครอบครัวเลยนะ
<laughs> ไม่แต่ก็แต่ว่าก็มีคนบอกนะแต่แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆอะไรเงี้ยก็ไปได้นะ
ได้ได้
อนุโลมได้ครับ
ได้นะอนุโลม
อนุโลมได้
อนุโลมได้ครับ
ให้ได้อะไรอย่างงี้
เราก็ไม่ได้แบบว่าขนาดนั้น
ครับผม
เออ
ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้น
ครับ
นะ
เอาละครับวันนี้ครับอย่าลืมครับขอให้ทางท่านนาวาเอกภุชงค์รอดนิกรครับท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสามภูเก็ตฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนกล้องนั้นเลยครับ
ครับผม ครับผม
กล้องด้านบนเลยครับกล้องด้านบนเลยครับ
ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียงนะครับซึ่งได้มีเมตตาจิตนะครับจิตกุศลกับทัพสทรสามภูเก็ตนะครับที่ได้ร่วมกันซื้อบัตรนะครับในการจัดกิจกรรมครบรอบห้าสิบปีของสทรสามภูเก็ตซึ่งจะจัดในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับณหอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับซึ่งก็ต้องขอในนามของข้าราชการและก็ลูกจ้างของสทรสามภูเก็ตทุกคนเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณในความกรุณาเมตตาของท่านเป็นอย่างดีนะครับสุดท้ายนี้ถ้ามีสิ่งใดนะครับที่จะ ให้สทรสามนะครับช่วยเหลือหรือดำเนินการในการกระจายเสียงเพื่อกิจการความมั่นคงและสาธารณกุศลต่างๆนะครับก็สามารถที่จะประสานงานไปได้ที่สทรสามนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือว่าที่ในตัวของทัพเรือภาคที่สามเองนะครับก็ยินดีที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
นั่นเองนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับท่านนาวาเอกภุชงค์รอดนิกรครับ
ครับผม ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ผอ.สทรสามภูเก็ตของเรานะครับต้องบอกว่านอกจากการดูแลทุกข์นะครับดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนแล้วทหารเรือให้อะไรประชาชนมากกว่านั้นอย่างแน่นอนนะครับห้าสิบปีสทรสามสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสามภูเก็ตกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อสร้างฐานพระอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยครับรวมถึงรายได้ยังนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แต่ว่าต้องการเรียนหนังสือแล้วก็สวัสดิการของสทรสามภูเก็ตทหารเรือของเราครับทั้งหมดนี้ครับคุณสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ครับสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ ติดต่อไปครับ บัตรยังพอมีอยู่ที่สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสามภูเก็ต ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง แปด แปด สาม เบอร์อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอบคุณมากๆสำหรับสปอนเซอร์ของเราครับ พี ดี Racing Shop ช็อปสำหรับคนรักการแต่งมอเตอร์ไซค์ครับ
ขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากห้องเสื้อกรีต้าวงเวียนหอนาฬิกาค่ะ
เขารังบรีสครับบนยอดเขารังครับ รับรองว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อย และก็เหมาะที่จะพาแขกเมืองไปนะครับ มนุษย์ของเราครับมีความสุขอยู่ได้บนโลกใบนี้เกิดจากเมตตา เมตตาเกิดจากความตระหนักว่าเราทุกคนอยู่บนเรือลำเดียวกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ